สบายดีเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวแล้วก็สวัสดีเด้อ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสีบ้านสวนเนาะ อ่า สาวสีก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะคนที่รับชมอ่าคลิปบ่ข้ามโฆษณาเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเนาะ คลิปใดที่เป็นประโยชน์ก็กดแชร์ไว้เนาะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเพื่อบ่พลาดคลิปของสาวสีทุกคลิปเนาะ อ่า มื้อนี้ก็มาพบกับสาวสีในพักเบรก พักเบรก พักเบรกหนึ่งชั่วโมงเนาะ อันนี้มันก็จะเสียงดังหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่านั่ง นั่งใกล้ตู้เนาะ อ่า มื้อนี้สาวสีก็จะจั่งใดแหละ จะมา จะมาไอ้ตอบเม้นต์นี่เนาะ เดี๋ยวจักเพิ่นถามว่าจั่งใดแหละ แบบว่า อันเปิดใจสาวลาวส่ำกับอันมิจฉาชีพว่าเนาะ มันแม่นจั่งซั้นอยู่บ่เนาะ คือว่าจั่งซั้นแหละ มา เดี๋ยวสิไปอ่านพร้อมกับอันเพื่อนเพื่อนในที่ทำงานกันเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะ ฮะ สิถาม ซก นี่ เม้นนี่ โหดร้าย อ่า เปิดใจสาวลาวเท่ากับมิจฉาชีพ
อ่ามิจฉาชีพบ่
อือ น่ะ
บ่แม่นดอกก็
หนักลง
ต้องถามทั้งสองฝ่ายอะเนาะว่าคนถูกตั๋วนี่อยากได้หยังจากเขา อืมบ่แม่นมิจฉาชีพดอก
อืม
ต้องเบิ่งให้ดีๆเนาะ
อืม
เพราะว่ามีหลายรูปแบบเนาะซุมื้อนี้เนาะต้องเบิ่งให้ดีๆเพราะว่าก็เบิ่งเบิ่งไปก่อนเบิ่งไปด้นๆเนาะอย่าฟ้าวมือไวกดโอนโลดบ่ได้เดะเออ
ใจ เอ้ย ป๋าบ่
บางทีคนที่ไปถ่ายเขาก็บ่รู้กันเนาะว่า ว่ามีแฟนหรือบ่มีแฟนหรือว่าสิหลอกลวงหรือจั่งใดเนาะมีแต่แบบว่าอยากเปิดใจซื่อๆว่าเขาก็ไปบางทียูทูบเบอร์เขาก็ไปถ่ายให้ซื่อๆเนาะ
อืม เออ
ไปถ่ายให้ซื่อๆ
บางคนที่นั่งนั่ง
แล้วจะไปโทษเขาก็บ่ได้เนาะอา
นั่งเว้านั่งเปิดใจก็ยังบ่รู้ซ้ำเนาะ บางเทื่อก็นั่นนี่หั้นน่ะ
บางทีผัดว่าแบบว่าเออเห็นเขาหลายๆหั้นนะเห็นคนเข้าไปเบิ่งหลายเห็นว่า
อืม
เออเปิดใจแล้วได้เงินได้หยังหั้นนะแบบว่าก็เลยว่าเอ้ยให้เขามาถ่ายดีกว่านะแบบนี้ไปเคียงเทื่อไปคิดแนวนี้หั้นนะ
เออ
อืม
คิดแนวนี้
แล้วว่าคนเบิ่งอะสำคัญก็คือคนเบิ่งนั่นแหละ
อืม
อย่ามือไวอย่ามือไว
เออ
อย่าอย่าใจป้ำเนาะเออ
อืม
ไปแล้วสิไปโทษเขาว่าเขามาตั๋วหยังบ่ได้เนาะเพราะว่าความต้องการของเจ้าเนาะเจ้าก็อยากได้เขา
อืม
เออบางเทื่อเจ้าอยากได้เขาเป็นแฟนนั่นนี่เจ้าก็เปย์เขาไปก่อนนะพวกสายเปย์แหละพวกมือไวอะเซาซะ
เออ
เบิ่งให้มันดี
แล้วก็มาปั่นให้
เออ
ให้คนเถียงกันเองแม่นบ่ แต่ว่า
แล้วก็ ฮะ
เออ มาปั่นให้คนเถียงกันเองว่ากลายเป็นหลอกหลอกลวงแม่นบ่
คนเฮามันก็สิมีเปิดใจแท้เปิดใจบ่แท้เนาะมันก็มีหลายๆคนเนาะมีทั้งคนดีคนชั่วแหละอยู่ในโลกนี้อะเออบ่ว่าสิวงการใดก็ตาม
เออ
วงการเปิดใจหรือว่าวงการอิหยังก็ตามทำมาหากินอิหยังมันมีหมดคนดีคนชั่วเนาะเบิ่งให้ดีแค่นั้นแหละอืมฝากทุกคนเบิ่งให้ดีอย่าไปมือไวเนาะบ่ว่าสิคอมเมนต์อิหยังก็ตามเนาะคอมเมนต์บ่ดีบางเทื่อถูกคนเขาแบบไปฟ้องไปหยังก็มีเด้เนาะเออคอมเมนต์ไปเรื่อยๆบ่ได้เดะ
อือ มา พอแล้ว นั่นแหละเนาะทุกคน หลายเม้นเนาะเพิ่นก็เม้นมาบอกว่าเออให้สาวซีนะไปบอกอันไปเตือนสาวลาวนำกันเนาะว่า ว่าให้หยุดเนาะ มันเฮ็ดแบบนั้นมันก็บ่ได้ดอกได้แต่แนะนำเนาะ คันว่าสิไปบอกให้หยุดเราก็ไปบังคับไผบ่ได้เนาะแบบจิตใจไผจิตใจมันเนาะ ก็คืออัน อันนี้หั้นแหละเนาะบอกว่าเปิดใจก็เท่ากับมิจฉาชีพคันแบบว่าเออคนที่จะไปลมอิหยังคันแบบอันมีมีสติในตัวเองเนาะแบบว่าเออต้องศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีมันก็จะบ่เกิดขึ้นเนาะเพราะอันนี้ยังบ่ได้เห็นยังแบบบ่ได้เห็นหน้ากันเนาะยังบ่ได้เห็นหน้ากันแต่ว่าพอมาเห็นหน้ากันแล้วกลายเป็นบ่มักส่วนที่แบบอ่าเงินที่แบบให้ใช้อิหยังไปก่อนน่ะเนาะมันก็สิเอาคืนมันก็ <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะมันก็คือสิคืนยากอยู่หั้นน่ะเพราะว่ามันถูกใช้อิหยังไปแล้วเนาะแล้วก็คันสาวศรีก็ได้แต่แนะนำเนาะคันสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้แบบว่ามันมีแบบกระแสติดลบอิหยังกับอันประเทศลาวเราหรือว่าก็อันสาวลาวเราเนาะอ่าสงสารที่สุดก็น่าจะเป็นอันสาวลาวนำกันที่แบบบ่รู้อีโหน่อีเหน่หยังที่แบบโดนไปนำกันหั้นเนาะทั้งๆที่ยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังก็ถูกด่าถูกว่าเป็นคนหลอกลวงจั่งซั้นจั่งซี้เนาะสาวลาวหลายหลายคนที่อันบ่รู้อิหยังก็บางคนก็คิดน้อยใจเสียใจนำก็มีเนาะว่าเออเออยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังก็คือมาถูกด่าแนวนี้หั้นน่ะเนาะก็อยากอยากให้อยากแนะนำหรือว่าก็อยากให้เห็นใจ อันสาวลาวนำกันหั้นแหละเนาะ อืม พอสุดท้ายแล้วก็สาวสีก็บ่ได้เข้าข้างทางอันทางไผทั้งสิ้นเนาะ เพราะว่าทางทางหนึ่งก็ขาดสติ ทางหนึ่งก็บ่รู้จักอิสังก็บ่รู้เนาะ อืม แต่สุดท้ายก็มีแต่ให้ให้ให้มีสติหลายๆหั้นแหละเนาะ เออ สาวสีก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะ อ่า คันแบบว่าอันมันมีประโยชน์อิหยังก็อย่าลืมอันกดไลก์กดแชร์ไปเนาะ แชร์แชร์ไปให้หลายๆคนหลายๆ <laughs> แล้วก็อย่าลืมเนาะรับชมแล้วก็อ่ากดไลก์กดแชร์ไป แล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคนที่รับชมบ่ข้ามโฆษณาเนาะ สาวสีก็ไปก่อนเนาะ ทุกคนไปได้เด้อเนาะ ไปละไปละไปละไปจริงๆแล้วบัดนี้เนาะ ไปเลย บ๊ายบาย สบายดี